สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ติดตามใน กลุ่มเจริญราษฎร์นะฮะบ้าน เทศบาลเจริญราษฎร์ได้พัฒนาในเรื่องของการปลูกปอเทือง แล้วตอนนี้ผมมาในจุดที่บ้านสีถ้อย ได้รับผิดชอบในการปลูกนะซึ่งตอนนี้ผมมาวัตันครับ เทศบาลตำบลสีถ้อยก็นี่ฮะได้หว่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถือว่าทำงานได้รวดเร็วเลยทีเดียวครับผม สังเกตดูเม็ดปอเทืองนะนี่หว่าน ไว้เรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าทำงานได้รวดเร็วมากครับนี่ฮะ โอ้สุดยอดครับ ผมก็ไปถ่ายตรงจุดอื่นก่อนกว่าจะมาถึงนี่ก็ นี่ฮะมาตันให้ละ จุดนี้ก็จะเป็นแหมจุดหนึ่งครับที่ นักท่องเที่ยวสามารถมาชมวิวกันได้ครับจุดนี้จะเป็นท่าเรือหนองเล็งทราย บริเวณนี้นะทางอำเภอแม่ใจก็จะใจจัดกิจกรรมประเภท การแข่งเรือนะประเพณีหรือว่าแข่ง เรือประมงพื้นบ้านนะแล้วก็จะมีในเรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างเช่นสงกรานต์ ลอยกระทงอาจจะจัดได้อยู่นะก็จะมีแหมหลายๆกิจกรรมที่เขาสามารถจัดในพื้นที่ในนี้ได้ครับสังเกตดูว่าวิวตรงจุดนี้นะ จะเป็นมุมที่ ค่อนข้างจะเปิดกว้างมอง รอบได้สามร้อยหกสิบองศาครับถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นทุ่ง ทุ่งนานะภูเขาล้อมรอบนะ นี่ฮะ ฝั่งดอยหลวงนี่ฝั่งทิศตะวันตกนะฮะ นี่ครับ ทิวทัศน์นี่สวยงามเลยทีเดียวครับ สามร้อยหกสิบองศาครับ ส่วนด้าน ฝั่งของ ในหนองนะฮะตอนนี้เขาก็จะหันฝูงวัวควายที่เจ้าบ้านปล่อยเลี้ยงมานะให้มันมาหากินกันในหนอง ก่อนที่จะมีการรวมกลุ่มไว้ใน บ้านวัวควายในอนาคตนะฮะตอนนี้ก็ปล่อยเลี้ยงตาม ปกติไปก่อนนะฮะ ด้านในก็จะเป็นป่าไคร่ครับ ซึ่งป่าไคร่ในนี่ก็มีอายุเป็นพันๆปีแล้วครับผมคิดว่ามันน่าจะมีมานานแล้วครับดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัยเฮามาเกิดแล้วครับคิดว่าหลายจุบหลาย หลายชั่วอายุคนครับแล้วก็มีบึงบัวมีอย่างหลายๆอย่างที่เจ้าอำเภอแม่ใจมีเรื่องเล่าสตอรี่ซึ่งในอนาคตนะฮะในบริเวณนี้อาจจะมีการจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติแล้วก็ในเชิงอนุรักษ์นะฮะระบบนิเวศซึ่งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ได้มีการวางแผนไว้เป็นบางส่วนแล้วนะฮะว่าจะมีการปรับภูมิทัศน์แล้วก็วางเส้นทางในการเข้าไปแอวชมป่าไข่ตั้งในได้จะได้นะฮะเพราะตอนนี้นี่มันจะเต็มไปด้วยด้านข้างนี่จะเป็นต้นไม้ยลาบนะฮะส่วนในการขุดลอกเฟสที่สามก็จะมีการขุดลอกเข้าไปด้านในแหมน้อยคือจะลื้อเอา ป่าไม้ยลาบออกเพื่อทำเป็นเขตน้ำตื้นให้ชาวบ้านได้หาป่าในเขตน้ำตื้นได้ตัวนะเพราะว่าหลังจากที่ขุด เขตน้ำลึกไปแล้วนะฮะ วิถีชีวิตของการหาป่าของชาวบ้านของหนองเล็งทรายก็จะมีพื้นที่หาป่าน้อยลงเพราะว่าน้ำมันจะลึก ในการหาป่าน้ำลึกนี่บัดถนัดกันนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเฟสที่สามในการขุดลอกหนองเล็งทรายก็จะมีการขุดเขตน้ำตื้นเข้าไปทางไหนแต่บ่ฮื้อถึงป่าไข่นะฮะเพื่อ ที่จะอนุรักษ์ป่าไข่ไว้เป็นไข่แดงของหนองเล็งทรายเลยทีเดียวครับอนาคตใครอยากมาแอว บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติก็มาที่หนองเล็งทรายได้ครับคือทางในนี่น่าสนใจเยอะแยะมากมายแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ด้านนอกจะมีการ เตรียมไว้รองรับนักท่องเที่ยวแห่งเยอะแยะมากมายครับผม อ่าและนี่ก็เป็นแห่งจุดหนึ่งครับท่าเรือหนองเล็งทรายที่นำเสนอพรีเซนต์ในวันนี้และเราจะมาติดตามกันต่อไปครับ ว่า จุดนี้จะมีกิจกรรมอะไรอย่างน่าสนใจเพิ่มในปลายปีนี้ก็นะฮะ อ่าส่วนพื้นที่ของเขตห้ามล่าหนองเล็งทรายครับถ้าท่านผู้ชมดู ประตูน้ำนะฮะท่านหลังคาสีฟ้าตรงนู้นนะฮะอ่าถ้าผมซูมกล้องไป ก็จะเห็นนี่ฮะ อ่าตรงนี้จะเป็นประตู ระบายน้ำเนี่ยครับ แล้วก็เส้นทางการเข้าถึงก็จะมีสะพาน อยู่ด้านหน้านะฮะ สะพาน อ่าสะพานเข้า เข้าไปแล้วก็อ่าสะพานจะอยู่ด้านหน้านี่ครับผ่านเข้าไปจะเป็นประตูน้ำ แล้วก็ด้านใน ก็จะเป็น สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ และกล่องดินที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านี่นะกล่องดินสูงๆนี่ก็ ในอนาคตก็จะมีการปรับ เป็นพื้นที่สีเขียวปลูกป่าผสมผสานครับโดยเฉพาะการปลูกป่า อนุรักษ์ พืช ต้นไม้ พื้นเมืองหลายๆอย่างนะเป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์ตัวก็ คอยติดตามกันต่อไปครับมีแหมนักอยู่ครับที่ หนองเล็งทรายของเขาจะมีการพัฒนา ก็มาคอยติดตามเพื่อกำลังใจทีมงานทุกๆภาคส่วนในวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะจบ การติดตามการปลูกปอเทืองด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ